ช่างปรีชาปาเก้บริการครบวงจรสำหรับงานพื้นไม้ปาเก้ด้วยประสบการณ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยรับรองผลงานคุณภาพ ข้อความในภาพ ช่างปรีชาปาเก้ บริการงานปาเก้ รับงานปูพื้นไม้ปาเก้ รับงานขัดพื้นไม้ปาเก้ทาเคลือบโพลียูรีเทน รับซ่อมแซมพื้นไม้ปาเก้หลุดล่อน รับซ่อมพื้นปาเก้โก่ง บริการงานขัดด้วยเครื่องขัดพื้นไม้ชนิดเก็บฝุ่น ที่สามารถขัดดูดเก็บฝุ่นได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ความเที่ยงตรงสูงในการขัดพื้นไม้ทุกชนิด ทุกขนาด ดำเนินงานโดย ช่างปรีชาช่างผู้ชำนาญงานพื้นไม้โดยเฉพาะ ราคามาตรฐานผลงานคุณภาพ ติดต่องาน โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด แปด สำนักงานร้านช่างปรีชาปาเก้ เลขที่ หนึ่งศูนย์เก้าทับสามแปดแปด หมู่หนึ่ง หมู่บ้านธัญพฤกษ์ถนนรังสิตนครนายก ตำบลลำผักกูด อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งศูนย์